สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้าน StawberryCase ของเรานะคะ มีสินค้าใหม่เข้ามาค่ะ ลูกค้านั่นก็คือ กระเดนนี่นะคะ เป็นคีย์บอร์ดบลูทูธนะคะ เป็นคีย์บอร์ดไร้สายนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ชื่อรุ่นนับโวนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้ได้ทั้งสองภาษานะคะ ใช้ได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เนี่ยตัวเนี้ยเขามีขนาดแบบกระทัดรัดมาก กระทัดรัดเล็กกระทัดรัดนะคะ ลูกค้านี่แบบเล็กมากแล้วก็น้ำหนักเบามากนะคะ แบบพกพาไปที่ไหนก็ได้นะคะ แบบพกพาสะดวกสุดๆอะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ วิธีแบบเปิดใช้งานของเขานะคะ ก็แค่ใส่ถ่านค่ะ ใช้เป็นถ่าน AA นะคะ ลูกค้า2ก้อนนะคะ แล้วก็จะแบบสามารถเปิดใช้ได้ตามปกตินะคะ ตัวนี้นะคะเขาสามารถเชื่อมได้กับ Windows นะคะ ลูกค้า แล้วก็โทรศัพท์จะเป็นรุ่น iOS แล้วก็ Android นะคะ ทั้งสองรุ่นเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจอยากได้คีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ สามารถเข้ามาซื้อได้ที่ร้าน StawberryCase สาขาเซ็นทรัลของเราชั้น 2 ได้เลยนะคะ ลูกค้า ลืมบอกราคาค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 390 บาทค่ะแน่ๆไม่แรงเลยใช่ไหมล่ะ ก็เข้ามาซื้อกันเยอะๆ เข้ามาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ